ในปี สองพันยี่สิบหก ความสามารถในการโจมตีแบบแม่นยำของอินเดียได้ก้าวกระโดดไปอีกขั้นด้วยระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ Sudarshan รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งได้รับการพัฒนาโดยองค์การวิจัยและพัฒนาเพื่อการป้องกันประเทศของอินเดีย หรือที่รู้จักกันในชื่อ DRDO Sudarshan เป็นตัวแทนของความก้าวหน้าของอินเดียในการผลิตอาวุธอัจฉริยะที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แต่เดิม Sudarshan ได้เปิดตัวเมื่อกว่าทศวรรษที่ผ่านมา และในปี สองพันยี่สิบหก นี้รุ่นใหม่ได้รับการอัปเกรดหลายด้าน ทั้งระยะยิงที่ไกลขึ้นความแม่นยำที่สูงขึ้น และความยืดหยุ่นในการใช้งานในภารกิจต่างๆ กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังสำหรับกองทัพอากาศอินเดียอย่างแท้จริง Sudarshan คือชุดติดตั้งระบบนำวิถีที่สามารถเปลี่ยนระเบิดธรรมดาให้กลายเป็นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์คล้ายกับระเบิดนำวิถีปาเวของสหรัฐอเมริกาโดยอาศัยการควบคุมทิศทางผ่านแผงควบคุมแบบแอโรไดนามิก และการชี้เป้าด้วยแสงเลเซอร์ช่วยให้ระเบิดสามารถพุ่งเข้าใส่เป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง แม้จะอยู่ในระยะไกล รุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบหก มีระยะยิงไกลกว่าเดิมอย่างมากจากเดิมที่สามารถยิงได้ไกลราว เก้า กิโลเมตร ตอนนี้ Sudarshan รุ่นใหม่สามารถยิงได้มากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร หากปล่อยจากความสูงระดับเครื่องบินรบ นั่นหมายความว่าเครื่องบินของอินเดียสามารถทำการโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในเขตของศัตรู โดยไม่ต้องเข้าใกล้เขตป้องกันภัยทางอากาศ นอกจากนี้ระบบนำวิถีของ Sudarshan ยังถูกพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นโดยผสานการใช้เลเซอร์นำทางร่วมกับระบบนำทางด้วยความเฉื่อย ทำให้สามารถทำงานได้แม้ในพื้นที่ที่ถูกก่อกวนด้วยคลื่น หรือในกรณีที่เป้าหมายเคลื่อนที่อยู่ ระบบสามารถล็อกเป้าหมายได้จากการสะท้อนของลำแสงเลเซอร์ที่ฉายไปยังเป้าหมาย ไม่ว่าจะมาจากเครื่องบินหรือจากภาคพื้นดิน จุดเด่นอีกอย่างคือความคุ้มค่าในการผลิต Sudarshan ผลิตในประเทศอินเดียทั้งหมดทำให้มีต้นทุนต่ำกว่าระเบิดนำวิถีที่นำเข้าจากต่างประเทศอย่างมาก เหมาะสำหรับการใช้งานในภารกิจจำนวนมาก และยังเป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย อัตมานิรภาภารตะ หรืออินเดียพึ่งพาตนเองอีกด้วย ในด้านการใช้งาน Sudarshan สามารถติดตั้งกับเครื่องบินหลากหลายรุ่นของกองทัพอากาศอินเดีย เช่น Mirage สองพัน จากัว สุ สามสิบ เอ็ม เค ไอ และยังมีการทดลองใช้กับเตคัสและ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า ที่ได้รับการปรับปรุงแล้วในการฝึกซ้อมทางทหารช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า และต้นปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินสุ สามสิบ เอ็ม เค ไอ ได้ทิ้งระเบิด Sudarshan ใส่เป้าหมายจำลองได้อย่างแม่นยำสูง มีแผนที่จะเพิ่มระบบ จี พี เอส เข้าไปใน Sudarshan รุ่นถัดไปด้วยเพื่อให้สามารถทำงานได้ในทุกสภาพอากาศ รวมถึงในสถานการณ์ที่มีเมฆปกคลุมหรือควันหนาทึบ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการชี้เป้าด้วยเลเซอร์ ทาง DRDO ยังได้ปรับปรุงการออกแบบใหม่ให้มีแรงต้านอากาศต่ำลง ระเบิดรุ่นเก่ามีปัญหาทำให้เครื่องบินบรรทุกได้น้อยลงและเคลื่อนไหวได้ไม่คล่องแคล่ว แต่ในปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่มีการออกแบบที่เพรียวบางมากขึ้น ทำให้เครื่องบินสามารถพกพาระเบิดได้มากขึ้น และยังสามารถหลบหลีกหลังจากปล่อยระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ Sudarshan ใช้ร่วมกับระเบิดขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม หรือ ห้าร้อย กิโลกรัมทั่วไป ซึ่งสามารถทำลายเป้าหมายได้หลากหลาย ตั้งแต่บังเกอร์ของศัตรูสถานีเรดาร์โรงเก็บน้ำมันไปจนถึงโรงเก็บเครื่องบินที่มีการเสริมความแข็งแรง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสงครามสมัยใหม่ที่เน้นการโจมตีแบบแม่นยำและจำกัดพื้นที่ ในยุทธศาสตร์ป้องกันของอินเดียการมีอาวุธที่สามารถทำลายเป้าหมายสำคัญได้โดยไม่ต้องข้ามพรมแดน มีความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ตึงเครียด การมีอาวุธนำวิถีอย่าง Sudarshan ถือเป็นเครื่องมือที่เหมาะสมในการส่งสัญญาณเตือนโดยไม่ก่อให้เกิดสงครามเต็มรูปแบบ อินเดียยังเริ่มโปรโมท Sudarshan สำหรับการส่งออกโดยมีหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แอฟริกาและตะวันออกกลางให้ความสนใจเนื่องจากเป็นอาวุธนำวิถีที่มีต้นทุนต่ำแต่ประสิทธิภาพสูง ช่วยเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจและเสริมสร้างพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ ในด้านการฝึกอบรมอินเดียได้ลงทุนในระบบจำลองการทิ้งระเบิดและการฝึกชี้เป้าด้วยเลเซอร์อย่างจริงจัง ทั้งนักบินและทหารภาคพื้นดินจะต้องทำงานร่วมกันเพื่อให้ผ่านกิจการทิ้งระเบิดประสบผลสำเร็จสูงสุด ในยุคที่สงครามเปลี่ยนจากการทิ้งระเบิดแบบสุ่ม ไปสู่ความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายเฉพาะจุด Sudarshan ปี สองพันยี่สิบหก คือตัวแทนของยุคใหม่แห่งการรบ หนึ่งระเบิดหนึ่งเป้าหมาย ที่แท้จริงและด้วยต้นทุนที่ต่ำความแม่นยำสูงและการผลิตในประเทศอินเดียสามารถนำ Sudarshan เข้าประจำการในระดับกว้าง ไม่ใช่เพียงแค่ภารกิจพิเศษเท่านั้น Sudarshan จึงไม่ใช่แค่ระเบิดอัจฉริยะแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศของอินเดีย แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการออกแบบและผลิตอาวุธที่ทันสมัยได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติ และนั่นคือก้าวสำคัญในการสร้างอำนาจทางทหารอย่างแท้จริง ในโลกอนาคตที่การรบจะถูกกำหนดด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ เช่นโดรนระบบ เอ ไอ และอาวุธนำวิถีความสามารถอย่าง Sudarshan จะช่วยให้อินเดียอยู่ในระดับแนวหน้าของสงครามยุคใหม่ เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่จำนวนระเบิดที่คุณมี แต่มันคือความฉลาดของระเบิดเหล่านั้น และในปี สองพันยี่สิบหก ระเบิด Sudarshan ฉลาดกว่าเดิมอย่างมาก ขีดขีดขีด หากคุณต้องการคำอธิบายวิดีโอ หัวข้อวิดีโอ หรือแท็กต่างๆสำหรับคลิปนี้ บอกได้เลยครับ